เราก็ได้หอยแมลงภู่ผัดใบโหระพาที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ที่ทำแบบง่ายๆนะคะ ลองทำตามกันนะคะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หอยแมลงภู่ผัดใบโหระพาหอมน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูหอยแมลงภู่ผัดใบโหระพาค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีหอยแมลงภู่ค่ะ หอยแมลงภู่2กิโลนะคะ แล้วก็มีกระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงเหลือง แล้วก็ใบโหระพา ใบโหระพาแล้วก็เด็ดอัตใบนะคะ เรามาโขลกพริกกันนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็โขลกไม่ต้องให้ละเอียดนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของหอยแมลงภู่นะคะ ดึงส่วนนี้ออกก่อนค่ะ ดึงทิ้งเลยนะคะ จะดึงยากนิดนึงค่ะ เราก็ได้หอยแมลงภู่ที่เราดึงออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดหอยแมลงภู่ก่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่อยนำไปผัดค่ะ เราก็ได้หอยแมลงภู่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปผัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ผัดพริกให้เหลืองก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะพริก ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ 2ช้อนค่ะ ซอสน้ำมันหอยแม่เก๋ได้เติมน้ำไปด้วยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ ก็รสดี1ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนค่ะ แม่เก๋จะผัดเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่าหอยแมลงภู่สุกง่ายค่ะ แล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าค่ะ ถ้าเราผัดนานค่ะ หอยแมลงภู่ก็จะไม่หวานนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ที่เราปรุงไว้ได้รสหรือยัง พอหอยแมลงภู่อ้าปากเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หอยแมลงภู่ผัดใบโหระพาค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้หอยแมลงภู่ผัดใบโหระพาที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ที่ทำแบบง่ายๆนะคะ ลองทำตามกันนะคะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ